สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ตามที่สัญญาไว้นะว่าจะมารีวิวอาหารคอร์สจาก Calories Killer ค่ะ กี้ทานทั้งหมด 18 มื้อ 6 วันเต็มๆเลยนะคะ ซึ่งเขาเนี่ยเป็นโปรแกรมอาหารคลีนดูแลรูปร่างแล้วก็สุขภาพโดยเฉพาะนะ เมนูคือเยอะมากแล้วก็อร่อยมากๆนะคะ มีมากกว่า 300 เมนูเลย กี้เนี่ยกินจริงลดจริงเห็นผลใน 1 สัปดาห์เลยนะทุกคน เห็นอาหารไหมคะ น่าทานสุดๆ คือด้วยความที่กี้เนี่ยก็เป็นคนที่ออกกำลังกายอยู่แล้วนะคะ แต่ว่าก็อยากจะให้ร่างกายของตัวเองเนี่ย fit and firm มากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็อยากจะปรับการทานอาหารนะคะ ให้ทานอาหารที่มีประโยชน์มากกว่าเดิมนะคะ กี้ก็มีทานก่อนไปออกกำลังกาย แล้วก็หลังออกกำลังกายเช่นกันนะคะ จะบอกว่ารู้สึกท้องสบายมาก ท้องแฟบ แล้วก็ถ่ายดีมากเลยนะคะ กี้เนี่ยชอบแล้วก็ติดใจมากๆเลยนะคะ เพราะว่าเขามีทั้งผักผลไม้แล้วก็ของหวานแบบคลีนๆให้ด้วยนะ อันนี้คือเอาไปทำงานด้วยค่ะ ก็จะเป็นวุ้นเส้นแก้วนะคะ แล้วก็มีลูกชิ้น จะบอกว่าน้ำจิ้มอร่อยมากทุกคน อันนี้คือทานตอนที่กำลังบินอยู่นะคะ เพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่อยากจะหันมาดูแลรูปร่างแล้วก็สุขภาพนะคะ กี้รับรองเลยค่ะว่า Calories Killer เนี่ยไม่ทำให้ทุกคนผิดหวังจริงๆค่ะ กี้พิสูจน์มาแล้วนะคะ ไปตำกันค่ะ เขาส่งฟรีด้วยนะ